ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
มีวาระพระบาลีที่กล่าวไว้ ในเตมียชาดกว่า ยัสสะลุขสะฉายายะ นิสีไทยะสยายวา นะตัสสะสาขังพันชัยยะ มิตตทุโพหิปาปโก บุคคล นั่งหรือนอนที่ร่มเงา ของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทราม การจะดูว่าใครน่ะเป็นคนดีหรือไม่ดี ผู้รู้ท่านบอกว่า ให้สังเกต ตรงที่มีความกตัญญู กตเวทีหรือเปล่า เพราะความกตัญญูน่ะเป็นพื้นฐานของคนดี และเป็นบันไดที่จะก้าว ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิต ทั้งทางโลก และทางธรรม สิ่งที่ควรมีความกตัญญู ก็ได้แก่ กตัญญูต่อบุคคล คือใครก็ตาม ที่เคยมีพระคุณต่อเรา ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ก็ต้องพยายาม หาโอกาสตอบแทนคุณท่านให้ได้ กตัญญูต่อสัตว์ที่เราเคยใช้งาน ต้องมีความกรุณาปราณี เลี้ยงดูให้อาหาร อย่าให้อดอยาก ให้ได้กินได้นอน ได้พักผ่อนตามเวลา กตัญญูต่อวัตถุสิ่งของ คือของสิ่งใดก็ตาม ที่มีคุณต่อเรา เช่นหนังสือธรรมะ หนังสือเรียน สถาบันการศึกษา หรือวัดวาอาราม ก็ต้อง รู้จัก ทำนุบำรุงรักษา อย่างน้อยก็ไม่ทำลาย ไม่ลบหลู่ กตัญญูต่อบุญ คือต้องตระหนักว่าที่เรามีชีวิตที่ยืนยาว มีร่างกายแข็งแรง และเจริญก้าวหน้ามาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะผลบุญในอดีต จำต้องหมั่นสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มัวกินบุญเก่า แต่ให้สร้างบุญใหม่ เพราะบุญเท่านั้นน่ะ เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสุข และความสำเร็จทุกอย่าง ความกตัญญูประการสุดท้ายก็คือ กตัญญูต่อตัวเราเองนี่แหละ เราต้องตระหนักว่า สรีระยนต์นี้เนี่ย เป็นอุปกรณ์สำคัญ ในการสร้างบารมี และการทำมาหากิน จำเป็นต้องทนุถนอมดูแล รักษาให้ดี ไม่ประทุษร้ายตัวเองด้วยการนำสิ่งไม่ดี เข้ามาสู่ร่างกาย เช่น ดื่มเหล้า เสพสิ่งเสพติด ไม่เอาร่างกายที่แข็งแรงนี้ไปเบียดเบียน ฆ่าสัตว์ ลักขโมย ประพฤติผิดศีลผิดธรรม ควรใช้ไปในทางที่ก่อให้เกิดกุศล ที่จะนำตนไปสู่สวรรค์และนิพพาน วันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่างเกี่ยวกับความกตัญญู มาฝากลูกๆให้ได้รับฟังกัน เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ จะได้มีกำลังใจสร้างบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพระนครสาวัตถี พุทธศาสนิกชน นิยมการทำบุญให้ทานเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นอริยสาวก จะไม่ว่างเว้นจากการให้ทานเลย จะสนับสนุนอุปถาก บำรุงภิกษุสงฆ์มิได้ขาด บ้านไหน ร่ำรวยมาก ก็นิมนต์พระมาฉันที่บ้าน ทีหนึ่งก็500 รูป บางครั้งก็ชักชวนกันเป็นหมู่คณะ เพื่อทำบุญใหญ่ หรือบางครั้งรวมคนได้มาก ก็ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ในสมัยนั้น มีลูกจ้างของเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนยากจนเข็ญใจ แต่มีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อยากจะถวายภัตตาหาร แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เนื่องจากยากจนมาก แม้เพียงข้าวยาคูก็ไม่สามารถหามาได้ นี่ก็เป็นเพราะความตระหนี่ในอดีต ทำให้ลำบากขนาดนั้นทีเดียวนะจ๊ะ หนุ่มเข็นใจ เมื่อได้รำมา ก็นวดให้ละเอียด แล้วขยำขยำใส่ในน้ำ ปั้นเป็นก้อน เอาใบตองมาห่อไว้ เผาในกองเถ้าให้มีกลิ่นหอม แล้วตั้งใจว่า จะถวายขนมที่ทำด้วยมือนี้ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงถือขนมเดินไปรอพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาทรงทราบ ความมุ่งมั่นในบุญ ของบุรุษยากจนเข็ญใจผู้นี้ จึงตรัสว่า ท่านจงนำของขบเคี้ยวมาเถิด เขาได้ใส่ขนมลงในบาตร และก็ยืนอยู่ข้างๆ พระบรมศาสดา ไม่ทรงรับของขบเคี้ยวที่คนอื่นๆถวายเลย ทรงเสวยขนมที่บุรุษเข็ญใจนั้นนำมาถวาย เมื่อมหาชนแซ่ซ้องว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ทรงรังเกียจของขบเคี้ยว ที่ทำด้วยรำของหนุ่มมหาทุกตะ ทรงเสวยเหมือนเสวยอาหารทิพย์ มหามาตย์รู้สึกชื่นชมในความศรัทธา ต่อพระรัตนตรัยของหนุ่มยากไร้ จึงมอบสมบัติ9 โกฏให้แก่มหาทุกตะ เป็นการอนุโมทนา ในส่วนบุญของเขา พอตกเย็น พระราชารับสั่งให้มหาทุกตะเข้าเฝ้า ทรงอนุโมทนาบุญด้วยการมอบ ตำแหน่งเศรษฐีประจำเมือง ให้มหาทุกตะ พวกภิกษุได้สนทนากันในโรงธรรมสภาว่า พระบรมศาสดา ไม่ได้ทรงรังเกียจ ขนมรำ ที่มหาทุกตะถวายเลย ทรงเสวยเหมือนอาหารทิพย์ ฝ่ายมหาทุกตะก็ได้ทรัพย์จำนวนมาก ได้ทั้งตำแหน่งเศรษฐี เพราะอาศัยพุทธานุภาพโดยแท้ พระบรมศาสดาได้ตรัสว่า มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่พระองค์บริโภค ขนมรำ ของมหาทุกตะโดยไม่รังเกียจ แม้ในคราวที่เป็นรุกขเทวดาในกาลก่อน ด้วยความที่เป็นผู้ มีความกตัญญู รู้คุณ จึงบริโภคขนมรำของมหาทุกตะนี้เหมือนกัน ว่าแล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าให้ภิกษุสงฆ์ฟังว่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นเทวดา สถิตณต้นละหุ่งต้นหนึ่ง พวกมนุษย์ในหมู่บ้านก็พากันยึดเอา รุกขเทวดาเป็นมงคล เมื่อถึงงานมหรสพ มหาชนต่างก็พากันทำพลีกรรม แก่รุกขเทวาของตน สมัยนั้น มีมหาทุคตะผู้หนึ่ง เห็นเขาบวงสรวงบูชาเทวดา ด้วยวัตถุของหอม และอาหารหวานคาวอย่างดี ก็อยากจะทำการบูชา รุกขเทวดาบ้าง จึงเดินไปหยุดยืนอยู่ไม่ไกลต้นละหุ่ง แล้วก็กล่าวคำนอบน้อมเทวดาด้วยความเคารพ ในใจของหนุ่มผู้ยากไร้คิดว่า ธรรมดาน่ะเทวดา ย่อมเสวยแต่ของขบเคี้ยวอันเป็นทิพย์ เทวดาคงไม่เสวยขนมรำของเรา เอาไว้ให้เราร่ำรวยก่อนเถิด เราจะหาอาหารอร่อยมาบวงสรวงเทวดา แล้วคิดจะกินขนมเสียเอง ขณะที่กำลังจะเดินจากไป พระโพธิสัตว์ ผู้สถิตอยู่เหนือคาคบไม้ได้กล่าวว่า ดูก่อนท่านมหาทุคตะ หากเราไม่กินขนมของท่านแล้วจะกินขนมอื่นได้อย่างไร ท่านจงนำขนมมาเถิด เมื่อได้ฟังดังนั้นชายหนุ่มก็หันกลับไปมองเห็นรุกขเทวดา ก็บังเกิดความปีติใจ รีบนำขนมรำเข้าไปวางไว้ บนคาคบไม้ แล้วก็กระทำพลีกรรมแก่รุกขเทวา เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยโอชารสของขนมรำแล้ว ก็ถามว่า ท่านปฏิบัติเราน่ะเพื่อต้องการอะไรหรือ หนุ่มยากไร้ก็บอกว่า ข้าพเจ้าน่ะเป็นคนเข็ญใจมาปรนนิบัติก็ได้หมายใจว่า จะอาศัยท่าน และก็พ้นจากความยากจน เมื่อร่ำรวยแล้วจะได้มาบวงสรวงท่านให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น และด้วยความกตัญญูของท่านจึงปลอบโยนมหาทุคตะว่า ท่านทำการบูชาเราผู้มีกตัญญูกตเวที รอบต้นละหุ่งนี้ มีหม้อใส่ขุมทรัพย์ตั้งไว้เรียงราย ท่านจงกราบทูลพระราชา ให้เอาเกวียนมาขนทรัพย์ ไปกองไว้ที่ท้องพระลานหลวงเถิด และพระราชาก็จักโปรดปราน ประทานตำแหน่งเศรษฐีให้แก่ท่าน ครั้นบอกแล้วก็อันตรธานหายไป ฝ่ายมหาทุกตะก็ได้ทำตามนั้น ในวันนั้น จากมหาทุกตะ ก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีประจำเมืองทันที นี่ก็เป็นเพราะความกตัญญูของ ลุกขเทวาโพธิสัตว์ ดังนั้น ใครก็ตาม ที่เคยทำอุปการะคุณต่อเรา เราต้องหาโอกาสตอบแทนให้ได้ อย่าได้ดูเบานะจ๊ะ เรื่องความกตัญญูนะเป็นเรื่องใหญ่ ผู้รู้ กล่าวสอนเอาไว้ว่า ผู้ใดไม่ประทุษร้ายมิตร เป็นผู้มีความกตัญญู ผู้นั้นน่ะ ศัตรูทั้งหลายก็ไม่ข่มเหง ย่อมข้ามพ้นศัตรูทั้งปวงได้ จะเดินทางไกลก็ได้รับการต้อนรับในทุกสถานที่ เกียรติคุณก็ย่อมฟุ้งขจรไปไกล ย่อมได้รับการบูชา ทั้งจากมนุษย์และเทวา จะได้รับยศตำแหน่ง รุ่งเรืองเหมือนพระอาทิตย์ และเป็นที่มานอนแห่งสิริสมบัติทั้งหลาย จะไม่มีวันตกยากเลย เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกๆคน หมั่นตระหนักถึงบุญคุณที่คนอื่นเขาทำกับตัวเราให้มาก แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ก็ต้องหาโอกาส ตอบแทนบุญคุณนะจ๊ะ ทำอย่างนี้ จึงจะได้ชื่อว่า ดำเนินตามแบบอย่างของนักปราชญ์บัณฑิต ชีวิตจะได้รุ่งเรืองสดใสตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เข้าถึงฐานะ แห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวน่ะอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ